รวมรถมือสอง jk ขอแนะนำเก๋งมือสองราคาถูกๆให้ท่านได้รับชมกันนะคะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ต่อรองค่าน้ำมันกลับบ้านกันได้นะคะ รถทรงดีเลขทะเบียนสวยๆค่ะ Honda Civic Dimension รถยนต์ปี ศูนย์สาม เครื่องยนต์ วีเทค ค่ะ เดิมๆนะคะ เกียร์ออโต้ มีดิสเบรกสี่ล้อค่ะ ภาษี หกเจ็ด เน้นตามสภาพนะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะวิ่งทางไกลได้ แอร์เย็นภายในสะอาด กระจกขึ้นลงครบนะคะ ตัวรถสภาพสวยค่ะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ รถอยู่โคราชค่ะทุกท่าน เน้นตามสภาพนะคะ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถกันก่อนนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้า เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย สวัสดีค่ะ